สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านโคกสีวิทยาเสริมจังหวัดขอนแก่น วันนี้เราจะมาประดิษฐ์กระถางต้นไม้จาก C-Vitt มินิครับ
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. กล่อง C-Vitt มินิที่ทานหมดแล้วค่ะ 2. กรรไกร 3. ดินปลูกต้นไม้ 4. สเปรย์ 5. ต้นไม้ที่เราจะมาปลูกค่ะ
ขั้นตอนการทำ 1. นำกล่อง C-Vitt มาตัดแล้วล้างทำความสะอาดแล้วเช็ดให้แห้ง 2. ตัดปากกล่องให้เป็นเส้น ความยาวพอประมาณ 3. นำไปพ่นสีสเปรย์แล้วรอให้แห้ง 4. ม้วนปลายกล่องลงมา แล้วนำไปปลูกต้นไม้ค่ะ
ประโยชน์นะครับ 1. สามารถนำกล่องที่ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์ 2. ได้กระถางต้นไม้ที่สวยงามและประหยัด
สำหรับ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ